สวัสดีครับ FC นาตีมีดเดินป่าครับ หลังจากที่ นาตีได้ทำการเก็บงานนะครับ หลังจากที่เราชุบมาแล้วนะครับ เก็บเขาเรียกว่าเก็บงานแบบหยาบๆไปก่อนนะครับ ก็คือ ขัดผิวเบอร์ 80 ทิ้งไว้นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ เราจะมาทดสอบคมกันก่อนนะนาตีก็ได้เปิดคมไว้คร่าวๆนะตรงนี้ครับ เปิดคมไว้แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรอยเสี้ยนรอย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย รอยเสี้ยนของคมครับยังไม่ได้เก็บนะครับ แค่เปิดคมเอาไว้ฟันไม้นะครับ แค่อยากทดสอบว่า ฟันไม้แล้วเนี่ยคมมันจะอ่อนหรือมันจะบิ่นหรือมันจะแตกหรือมันจะเกิดอะไรหรือเปล่านะครับ ทดสอบก่อนที่เราจะเก็บงานสุดท้ายก็คือขัดนะครับ ขัดฝอย แล้วเก็บคม เก็บผ้าอีกทีนะครับ นะ จะทดสอบดูก่อน ถ้ามีปัญหาจะได้ไม่ทำขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นไม้กระถินณรงค์ครับ ดูก็น่าจะรู้นะครับ จากสายตานะครับว่ามันแข็งมันแกร่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวนาตีจะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่งเก็บงานเสร็จมาทั้งหมด 4 เล่มนะครับ จะมาทดสอบดูก่อนว่า มันจะมีปัญหาไหม ถ้ามีปัญหาจะได้ไม่เก็บในขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปแก้ไขนะตอนนี้มาทดสอบดูก่อนนะครับ มา ฟังเสียงไม้กระถินณรงค์ครับ อย่างแกร่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบตั้งแต่ปลายมีดมาจนถึงโคนมีด และโคนมีดมาจนถึงปลายมีดอีกทีนะครับ ค่อยๆหั่นชิ้นไม้ไปนะครับ คือคมเป็นคมที่เปิดแค่ทดสอบดูเฉยๆนะครับ คมยังไม่หวานมากนะครับ ทดสอบไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กินเนื้อไม้ดีนะครับ เดี๋ยวทดสอบส่วนของปลายเลยนะครับ นี่ครับ จิกปลายมีดไปเลยครับ โอเคครับ เล่มแรกผ่านครับ เล่มที่2อันตรายหน่อยนะครับ เล่มนี้เปิดคมไม่ทะลุเท่าไหร่ แต่ถือว่าผ่านครับ ขอแค่คมมันไม่อ่อนนะครับ ผ่านครับ เล่มที่3ครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก OS นะครับ236ครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะเปิดคมไม่ทะลุตรงโคนนะครับ โอ้ใช่แล้วครับ ตรงโคนนี่เปิดคมไม่ทะลุ ต่อไปครับเล่มที่4นะครับ เล่มนี้ทดลองงัดเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขอปลายมีดอีกแป๊บนึง ส่วนปลายมีดเป็นส่วนที่บางนะครับทุกเล่มถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำการ เก็บงานขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะขัดฝอยและเปิดคมใหม่แล้วก็จะทำโกคมกรีดกระดาษนะครับให้เนียน กว่านี้นะครับในทดสอบสีเล่ม แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าด้ามแล้วก็ทำซองใส่มีดทำซองไข่เด็กนะครับแล้วค่อยจะรีวิวแบ่งให้กับเพื่อนๆอีกทีนะครับ นี่ครับเหล็กตัวใหม่ครับ OH236 นะครับผม